ถามว่า เก้าศูนย์หก หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่ง แล้วก็ไปเก้า แล้วก็มาศูนย์ก็ออกศูนย์แต่เขาเชื่อมเจ็ดล่ะ เจ็ดสองก็มีสิทธิ์ลุ้นนะคือเชื่อมเจ็ด บันไดนี้ยังพอจะลุ้นได้อีกรอบหนึ่งมั้ง เพราะเพิ่งศูนย์เพิ่งมาถึงบนเส้น ถ้าไปจบข้างล่างเส้นก็ถือว่าจบนะตอนนี้ก็ ก็อยู่บริเวณนี้แหละบันไดตัวนี้นะ แล้วจะมีอีกบันไดหนึ่งของปี ห้าอะไรเนาะ ห้าเจ็ดนะ ห้าเจ็ดนี่ตรงนี้ชอบ พอผมไล่มาทีไรเขาชอบออก ศูนย์เจ็ดสองทุกครั้งหรือสองเจ็ดศูนย์นะ หนึ่งสี่หนึ่ง เก้าศูนย์เมื่อกี้ออกศูนย์ใช่ไหมออกศูนย์เจ็ด ถ้าเขาไปยืนที่เจ็ดก็เห็นไหมศูนย์เจ็ดสองอยู่ตรงนี้ นี่คือตัวที่ผมจับประจำนะแล้วก็ถูกไม่ถูกตรงหรอกถูกแต่โต๊ด นะครับอยู่ตรงนี้นะ บันไดปีห้าเจ็ดนะนะชัดๆเจนเลยครับเริ่มหลักสิบหนึ่งสี่หนึ่ง เก้าศูนย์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 จับคู่บีบบีบปั๊บก็ทะลุไปที่เจ็ด หกจะเป็นตัวย้อนได้หรือเปล่าถ้าหกเป็นตัวย้อนสองก็ ถือว่าถูกไปเลยแม่งก็ออกเจ็ดศูนย์หรือสองศูนย์อยู่ประมาณนี้ นะครับ
แม่อาจารย์แม่ไม่เคยพลาดนะ <laughs> แต่ลุงบอกพลาด
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ พลาดคอมเมนต์นี่แหละ
<laughs> เออ เน้นตัวหนึ่งไปออกตัวหนึ่งเน้นตัวหน้าไปออกตัวหลัง
เออเราคือเราไม่ค่อยอยากเน้นเน้นแล้วมันจะถ้าไม่
อืม
คือบางครั้งการคอมเมนต์มันบางครั้งอาจารย์แม่เราถูกแต่การคอมเมนต์เราไม่ถูก
ใช่
เราพยายามแปลตามความจริงอาจารย์แม่ นะครับน่าจะชัดเจนเนาะ
แต่ตามปก
แปลตามปกอ่ะ ส่วนมากจะเข้าอ่ะถ้าเราไปฝืนไม่ค่อยเข้า
อืม
นะครับอยู่ประมาณนี้
แล้วเบอร์โทร
เบอร์โทรอีกเหรอ
จะสั่งซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์อะไรก็นี่เบอร์โทร
ใครจะสั่งซื้อลอตเตอรี่ช่วยกันเหลืออยากให้หมดเนาะเพราะว่าขายยากมาก
ครับ
น้ำมันแพงอ่ะ
ต้องแข่งกับออนไลน์ด้วย
คนก็ซื้อน้อยๆคือเกี่ยวกับน้ำมันเราไม่เกี่ยวกับอะไร
<laughs> อืม
เพราะน้ำมันแพงก็ทำให้หลายอย่างอ่ะที่ซื้อไม่ได้
ครับถ้าใช่ ถ้าถ้าผลิตน้ำเติมแทนน้ำมันได้ประเทศไทยจะเจริญขึ้น
อืมเดี๋ยวถูกกระช่างเราต้องจัดไว้ พอได้คืนทุนสักหน่อย นะครับอยู่ประมาณนี้นะ
การแม่
จานแม่ก็อยู่ประมาณนี้ ล่างก็อยู่ประมาณนี้ นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคเนาะ แต่บางคนยังไม่ได้ดูชัดอ้าวถือไว้ก่อน โชว์นานก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็โชว์นิดๆหน่อยๆดูไม่ทันก็ย้อนหลังนะย้อนหลังดูก็ยังอยู่นะ หรือบางคนก็ยังย้อนหลังไม่เป็นหรือเปล่า กดคลิปลุงป๋องพิมพ์ลุงป๋องก็เข้าไปดูก็ย้อนหลังดูนะครับ ผมก็น่าคิดนะตัวเก่ามา มาไม่ใกล้ไม่ไกลด้วย เดี๋ยวนะผมขอดูตำแหน่งเขาก่อนเมื่อกี้สามหลักแสนครั้งสุดท้ายที่ก็ทำสองชั้น ปีหกสองก็ทำสามหลักแสนสองครั้ง สาม เลขโจทย์ก็ออกเจ็ดหกห้าแล้วก็มาออกศูนย์ศูนย์หก หกสามงวดเลยนะ แล้วงวดนี้อะไรจะสามงวด หมายเลขตัวเก่าอ่ะมาสามงวด อะไรมาแล้วสองงวด
อืม
มีอะไร
ศูนย์มาสี่งวด สอง
ศูนย์ศูนย์มาสองงวดสองมาสองงวดเออมีสิทธิ์ลุ้นนะนี่
ศูนย์กับสอง
เลขตัวเก่าๆมาอีก ว่าดูตัวสามหลักแสนครั้งสุดท้ายเขาทำแปลกๆสามต้นฉบับเขาเจ็ดหกห้าแล้วก็มาออกศูนย์ศูนย์หก แล้วมาออกสี่เจ็ดหกอ้าวดูหกมาสามงวดนะ หรือจะหกจะมาอีกหรือเปล่าเนาะ เรามาดูแปลจดตรงนี้มันก็ศูนย์เจ็ดก็อยู่ตรงนี้ด้วย ก่อนหน้านั้นออกเก้าหกใช่ไหม เก้าหกเจ็ดโอ้โหไม่แน่นะเลขตัวเก่าอาจจะมาอีกรอบหนึ่งนะเนี่ย เพราะมันจะมี แต่ถ้าตามสไตล์เขาต้องไปขึ้นขึ้นเก้าหรือขึ้นแปดเนาะ หรือขึ้นเจ็ดอยู่ประมาณนี้ส่วนมากจะอยู่ประมาณ หกเจ็ดแปดเก้าอ่ะเป็นหลักสิบอ่ะอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าขึ้นแปดก็มีตัวเดียว อาจจะเป็นเบอร์โทรผมอาจจะเปลี่ยนหลักร้อยออกนิดสี่หกแปด ถ้ามาสไตล์นี้ศูนย์ต้องปูล่างอีกรอบหนึ่ง นะครับนี่คือวิเคราะห์ไปตามหลักเกณฑ์ก่อนนะเพราะ หาว่าหาเจอยังก็ยากอยู่ผมยังมองไม่ออกอยู่ สื่อที่ส่งมาก็ มีอะไรมีผมเนาะ ผมฝันว่าอะไรนะโทรศัพท์เนาะเกี่ยวกับโทรศัพท์ก็เจ็ดสองหกแปดเนาะ ชุดหน้าก็แปดศูนย์แปดสี่
โทรศัพท์เสียโทรศัพท์ร่วง
มันร่วงเหมือนรถเหยียบอะไรแบบนี้
พัง
แล้วก็ แอดจัดมาละเมอเลขตัวนี้เราไม่พูดถึงบ่อยเนาะ
อืม อืมน่า
บอกครั้งเดียวพอ
น่าจะไม่ดังหรอกครับ
เออปล่อยให้มันออกไป
<laughs> ปล่อย
ถ้าจะไม่พูดถึงนะจะไม่
ไม่พูดถึง
บอกแล้วบอกครั้งเดียวพอถูกก็ถูกไม่ถูกเราก็หาใหม่
ครับ ใช่
แต่ว่ามีส่วนไม่มี
มี
เพราะว่ามันมีอยู่บันไดหนึ่งของ ปีไหนนั่นเด้อ มันเคยเชื่อมผมเคยต่ออยู่เพราะว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ผม ผมหาหวยด้วยผมเริ่มทำ ทำข้อมูลนะเพราะว่าเป็นจุดที่ ไปตรงจุดที่ผมเคย เคยเดินตรงนี้ ทุกครั้งมันมันจะมันชอบถูกเลขสาม เลขโต๊ดไม่ค่อยถูกตรงเท่าไหร่ แต่ถามว่ามีส่วนร่วมกับแอดแท็ไหมมี แต่ว่าตัวโจทย์มันจริงๆที่มันเคยออกประจำคืออาจจะประมาณ ศูนย์เจ็ดสอง สองเจ็ดศูนย์อยู่ประมาณนี้สองศูนย์เจ็ดอะไรแบบนี้เลขตัวเก่าจะมา
อืมวันนี้มีเพื่อนบ้านด้วยเหรอ
อืมมาลาว
อืม
<laughs>
มีลาวเหรอ
เพราะว่ามันส่วนนี้มันเคยออกนะถามว่าเขาก็จะมาออกเจ็ดศูนย์ได้ไหม หรือเจ็ดเก้าก็เจ็ดประมาณน่าจะเป็นหลักแล้วนะ ตามวิเคราะห์ตัวเลขอ่ะเพราะบันไดนี้ก็น่าสน อีกบันไดก็มันสุดเส้นพอดีบันไดยังตัวนี้ยังเข้าไปกลาง ถ้าเขาไปตบเจ็ดอีกงวดหนึ่ง เมื่อกี้หกใช่ไหม ก็มีแต่ ก็เลขอยู่ในคำนวณเนี่ยในอาจารย์แม่แหละเพราะเดี๋ยวขอขอเวลาเช็คอีกหน่อยเนาะ ถามว่าเซนฝันมีไหม คืนก่อนหรือเปล่าคืนก่อนไม่ใช่เมื่อคืนเมื่อคืน คืนก่อนผมฝันว่า ไปอะไรไม่รู้ตื่นขึ้นมาจำได้แต่ว่าเขาเอามอไซค์ไปเก็บไว้ในห้อง อ้าวจะเป็นอะไรเนาะงานนี้เนาะ คือมอไซค์ปกติผมก็ตีสองกับเจ็ดกับศูนย์จับคู่กันนะ ก็ศูนย์สองสองศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดมีแค่นี้ แต่เขาไปไว้ในห้องเขาเก็บไว้ในห้อง
ครับ
แล้วรถออกขาวแดงด้วยมอไซค์เหมือนของผมอะ แต่ของผมสี่สามสองเนาะก็อยู่ในเลขล่างอยู่ นะสี่สามสองอยู่ในเลขโซนเลขล่างอยู่ ว่าถึงงวดนี้นี่ก็ต่อทะเบียนก็เลยยังไม่ได้ต่อขาดพอดี <laughs> สี่สามสองถ้ามาล่างก็ถือว่าสวย สามสองนะ